ก็ กราบสวัสดี ท่านผู้ชมทางบ้านและผู้ติดตามผม วันนี้ก็อยู่กับเรา ฟาร์มแกะมือใหม่อีกเช่นเคย วันนี้ก็ เผยแพร่การเลี้ยงแกะไล่ทุ่ง วันนี้เราก็มาเจอป่าถั่ว เขาเกี่ยวนานแหละ ก็มี เขามาเลี้ยงหลายรอบนะเราก็เพิ่งข้ามมา ได้2 วัน ขึ้นจากคลองมา ก็มาเจอป่าถั่ว ก็ ตั้งแต่เมื่อวานก่อนแหละ วันนี้เป็นวันที่3ก็ ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ครับถั่ว ส่วนมากเขาจะเดินออกมากินหญ้าแล้วก็ เครืออะไรอะ ที่มันเป็นลูกผมก็ไม่รู้แล้วก็ เครือเงาะ หรือว่าเครือรังนก เขาชอบนะครับอะไรเป็นเครือตดหมาแล้วก็ เครือยอดรังนกก็ไอเครือที่อะไรที่ผมบอกที่มันเป็นลูกกลมๆชอบ เราก็ เลี้ยงแบบ ลดต้นทุน ลดต้นทุนให้ได้มากที่สุด เพราะว่า ผลกำไร ที่เราขายมันจะเข้ากระเป๋าเราเต็มๆจะเข้ากระเป๋าเราเต็มๆก็ พยายามอย่า ซื้อ อาหารเสริมให้เขา เราแบบเลี้ยงธรรมชาติดีกว่า เพราะว่าหนึ่ง ทรัพย์เราก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เราจะ มัวแต่ไปซื้ออาหาร ข้าวโพดหรือว่าเพโคล่าก้อน มาเสริมให้เขาเราก็ ค่าใช้จ่ายเราแต่ละวันมันก็จะออกไปทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย สู้เราปล่อยเลี้ยงธรรมชาติดีกว่า มันจะ ประหยัด เขาชอบนะเครือนะ กินกันไปกลุ่ม ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าเครืออะไร เดินแล้วเดินออกแล้วป่าถั่วไม่กินแล้ว เลี้ยวเลย จะไปไหน เข้าเลย เขารู้นะครับ เวลาเรียกหรือเวลา ไล่เขาให้เลี้ยวเงี้ย เขารู้ ก็สำหรับคลิปนี้ ฝากท่านผู้ชมทางบ้าน กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง YouTube ฟาร์มแกะมือใหม่ของเรา และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเรามีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ